สวัสดีค่ะ สวัสดีแม่แม่ FC นะคะ สวัสดีเช้าวันอังคาร วันนี้นะคะ เรามาส่งออเดอร์กันนะคะ ออเดอร์ค้างตั้งแต่วันจันทร์นะคะ ค้างวันจันทร์เรามาไลฟ์ต่อวันอังคารนะคะ ที่เห็นอยู่บนรถนี้สามเชือกนะคะ ของปลากระแยง ของเลิศรัก และก็ของแม่โมเมนะคะ ก็แม่แม่ FC อาจจะงงว่าเอาสามเชือกทำไมได้นิดจัง ก็เมื่อคืนนี้พ่อควาญก็ได้เข็นไปด้วยแล้วนะคะ มันก็เลยเหลือเท่านี้นะคะ อันนี้ที่ออเดอร์ที่สั่งเหลือเมื่อเช้านะคะ เราจะสั่งเอาไปส่งนะคะ ที่สั่งต่อเมื่อเช้านะคะ กับของเมื่อวานบางท่านก็ยังไม่ได้มาเอานะคะ นู่นนะคะ กองอยู่นู่นนะคะ นี่ก็ได้เยอะนะคะ ไม่ใช่นิดนะคะ เพราะว่านู่นนะคะ เราวางสับหัวสับหางกันนะคะ มันก็เลยดูเป็นนิดๆนะคะ แต่อันที่จริงเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปส่งบ้าน เอาลงบ้านแม่โมก่อนนะคะ แล้วก็จะเอาไปส่งน้องเลิศรัก แล้วก็ปลากระแยงต่อนะคะ เดี๋ยวตามไปดูกันเลยจ้า ถึงบ้านน้องนโมแล้ว นู่นนโมน้อยนะคะ นโมน้อย นโมน้อย เล่นหยังน้อ เอาหญ้าลง เอาหญ้าลง ตะแคกันนี่ กันอวยนี่กับอวยนั่น ของน้องนโม เดี๋ยวแม่สิเอากล้วยไปให้แม่เขียวก่อน กล้วยแบ่งๆกันนะคะ ไว้อันนี้ก็มาสามบ้านเหมือนกัน เอากระสากล้วยลงไว้ก่อนลูก จมกระสากล้วยลงไว้ก่อน พนักงานขนหญ้า เออ นี่เด้อ แถวนี้กับแถวนี้ เคบ่ เดี๋ยวแม่สิไปหาน้องนโมก่อน นโม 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 ตันลันตันลันตันลันตัน เฮ้ย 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 ตะเอ สวัสดีครับ สวัสดีครับ แม่เขียวไปใส่เนาะ จ๊ะเอ ครับก่อนเร็ว เฮ้ย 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 มื้อนี้แดดบ่ออก เอาเลย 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 เล่น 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 เอาวิ่ง วิ่ง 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 โอ้โห หัวออกมาแล้ว หัวออกมาแล้ว มีปองออกอีก มีปองออกอีก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านน้องเลิศรักกันนะครับ สวัสดีครับ เออ ดะโอ้ ดะโอ้ สวัสดียังรอเลย สวัสดีครับ โอ้ ใหญ่ขึ้นนี่ เอาหัวออกนี่บ่ได้เด้อ นี่ เอาเข่าบ่ได้เด้อ เอาเข่าบ่ได้เด้อ นี่มาถึงบ้านน้องเลิศรักแล้วนะคะ ตอนนี้พี่โอ๊ตก็ได้ขนหญ้าลงให้น้องเลิศรักแล้วนะคะ เราก็มีกล้วยมาให้ด้วยนะคะ แบ่งกันคนละนิดละหน่อยนะคะ กล้วยพุ้น ไก่อยากกินก่อนช้างเด้อไก่ ของน้องนโมก็ได้นะคะ กล้วยของปลากระแยงก็ได้นะคะ ห้วย มื้อนี้คือมีผู้สาวมาอยู่นำ เอ้ย ผู้สาวฮ้องหาพ่อติ ฮ้องหาพี่ป้าย ฮ้องหาพี่ป้ายติ โอ้ พี่ป้ายส่งมา พี่ป้ายหายก็เลยฮ้องหาพี่ป้าย อยู่กับผู้บ่าวทำไมถึงร้องหาพี่ป้าย เอ้ย ติดกันแฮงแท้เนาะ สาวแก้มป่องลอง อยู่กับผู้บ่าวเลิศอยู่ยังสิฮ้องหาพี่ป้ายอยู่เนาะ เฮ้ย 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 โอ้ ผู้บ่าวอาบสปาโคลนไหม อาบเพิ่งครึ่งเดียว <laughs> อาบสปาโคลนฝั่งเดียวนะครับ โอ้โห เนี่ย ผู้สาวบ่ฮู้อยู่แล้ว ผู้สาวคิดฮอดพี่ป้ายแล้ว แก้มป่องเอ้ย อ้อน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า
ถึงกันบ่ บ่ถึง ถึงกันบ่ได้ติ ถึงกันบ่ได้ โอ้ แม่ พ่อเพิ่นเอาฟ้าใสไป โอ้ สาวอุ้มนี่ไปแต่เช้าซั่นตินี่ อ๋อ วันนี้สาวอุ้มกับพี่ฟ้า แม่ฟ้านะคะ ไปตรวจสุขภาพ สาวอุ้มตรวจมาแล้ว พ่ออูฐพาแม่ฟ้า กำลังพาแม่ฟ้าลงมาค่ะ แม่ฟ้าใส เดี๋ยวเราไปต่อกันที่น้องปลากระแยงกันเลยนะคะ ไปโลดจ้า เฮ้ย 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 ตอนนี้เรามาถึงบ้านปลากระแยงน้อยแล้วนะคะ นู่น ยืนกินหญ้าบ่ายๆ อยู่พุ้น โอ้ กล้วยมา แม่สิเอาไปให้เพิ่น นี่ ปลากระแยงน้อยของเรานะคะ พี่โอ๊ตเป็นคนขนหญ้าลงนะคะ เมื่อคืนน้องแหลนก็เอามาแล้วนะคะ เรามีกล้วยมาให้ปลากระแยงด้วย แสนคูณไปทางใดแสนคูณ โอ้ พุ้น โอ้ โอ้ แสนคูณเล่นมายากล เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวเราไปดูแสนคูณเล่นมายากล <laughs> เรามาดูแสนคูณเล่นมายากล โอ้ย เอาขาหลังออกมายืนอยู่ข้างนอกรั้วละบาดเทื่อนี่ เอ้า สิเข้าซ่องใดละบาดนี่ เอ้า เข้าได้บ่ เข้าได้ไหม เอ้า ฮึบ โอ้ ความพยายาม โอ้ย ถ้าเกิดว่าเป็นน้องอุ้มกับน้องดาวนะคะ นี่ข้ามไม่ได้นะคะ นี่ คงสิลอดช่องกลางนี่แหละค่ะ นี่ค่ะ น้องอุ้มกับน้องดาวนี่ โอ้ พี่แสนคูณเอานักแสดงเนาะเบย โอ้ เขาฮู้วิธี เบิดอะ พูดอะ โอ้โห รู้วิธีนะครับ รู้วิธี นี่คือการแสดงครับ ผมเป็นช้างแสดงนะครับ ผมทำได้ทุกอย่างครับ เบย พูดอะ เพิ่นม่วนเพิ่น โอ้อะ ดากโลด โอ้ วิธีนี่ติ เขาลงแบบนี้ติ โอ้ คักเฉวะ สุดยอด สุดยอด เก่งมากเลย ตอนนี้เรามาถึงบ้านน้องอุ้มแล้วนะคะ วันนี้เราเอามาส่งน้องอุ้มกับพี่ฟ้านะคะ นี่นะคะ สองเจ้านะคะ ของพี่อุ้มบุญแล้วก็พี่ฟ้านะคะ ส่วนกล้วยเราก็แบ่งให้นะคะ เราแบ่งไว้ให้อุ้มบุญแล้ว กล้วยตัวนี้ก็จะเป็นของพี่ฟ้านะคะ ก็จะเหลือของน้องแก้วตา ชายเลิฟ แล้วก็น้องมิ่ง น้องดาวนะคะ ที่ยังไม่ได้ส่งนะคะ เดี๋ยวเราจะทยอยส่งไปเรื่อยๆนะคะ ของพี่ฟ้านี้ เราคงจะเรียกหาแม่แก๊สก่อนนะคะ ถ้าไม่มีแม่แก๊ส ถ้าไม่มีคนอยู่ก็ไม่กล้าเข้าไปนะคะ เพราะว่าองครักษ์บ้านพี่ฟ้าหายอะโผด เดี๋ยวเราเอาลงให้น้องอุ้มบุญเสร็จเราก็จะไปบ้านพี่ฟ้ากันนะคะ ค่ะ เรามาถึงบ้านน้องแก้วตาแล้วนะคะ วันนี้พี่มิ้นเป็นคนรอรับนะคะ เพราะว่าน้องแก้วตาไปโรงเรียนนะคะ นู่นอยู่บ้านหลังใหม่นะคะ โอ้ ซ่างเพิ่นมาเฮ็ดดอกเห็ดตะนี่ พาดโธ่ เพิ่นสิมีดอกเห็ดอยู่แล้ว นี่นะคะ ของน้องแก้วตากับของช้างชลานะคะ เราขนมาพร้อมกันเลย เดี๋ยวเราจะเอาลงให้น้องแก้วตานะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปต่อบ้านช้างชลากันค่ะ ตอนนี้เราได้เอาหญ้ามาให้ช้างชลาแล้วนะคะ นี่ ก็เยอะอยู่นะคะ ขอบคุณแม่แม่ FC ทุกท่านนะคะ โอ้ ผุ่นเพิ่นเคยได้กินหญ้าอ่อน เพิ่นยืนแนมทางเลย
เนี่ย ทา
ทาเลย
ยืนทาอยู่
ยืนรอเลยค่ะพุ่น เคยได้กินหญ้าอ่อนแล้วก็เพิ่นยืนรอเลยค่ะ เบ้ย ได้ข่าวว่าหญ้ามาติเพิ่นนะ หันหน้ามาเลย
ได้แม่ FC ซอยนี่แหละ เขาอ้วนท้วนขึ้นแน่
จ้าเนาะ อ้วนอยู่เด้ หนูว่าพุ่น
ได้หญ้ากิน
เขาก็อ้วนอยู่เด้
ได้อ้อย ได้กล้วยกิน
จ้า
ก็สมบูรณ์ขึ้นแน่
จ้า
แต่หน้านี่ก็ยุบหมดแล้ว
เออ
เฒ่า
เฒ่าแล้วเนาะ
เฒ่าแล้ว
ก็เฒ่าแฮงแล้วเนาะ ก็ธรรมดาละเนาะ
หน้านี่หุบหมดแน่ แต่ท้องนี่อุ้ยเลยแล้ว ได้กินหญ้า
ดูค่ะ เดี๋ยวซูมให้ดูใกล้ๆนะคะ นู่น อ้วนอยู่นะคะ บ่แม่นผอมเด้นี่ อ้วนอยู่พุ่น ช้างวัยนี้ก็จะประมาณนี้ล่ะค่ะ เบ้ย เบิ่งเพิ่นซาวใส่ ซาวใส่ เพิ่นอยากแฮง หิวแฮง หิวแฮงจ้าพะนะ โอ้ เหมือนช้างเพศเมียเลยเนาะ อันนี้เพศผู้นะคะ แต่เหมือนเพศเมียเลย ดูคนดูหน้าเหมือนเพศเมียเลย เออ ตอนแรกแม่สมนึกว่าเป็นช้างอันเมียได้นี่ เฮ้ย ถ่วงบ่ได้ตัวนี้ โอ้ย <laughs> ถ่วงว่าเป็นเพศเมียโชว์เลยวะ โอ้ เดี๋ยวเราไปติดตามต่อที่บ้านน้องมิ่งกันเลยค่ะ ค่ะ มาถึงบ้านน้องมิ่งแล้วค่ะ
ขอบคุณแม่ๆ FC ทุกท่านครับผมที่ CF หญ้าอร่อยๆ ครับ หญ้าหวานกับน้องกินรีมาให้คุณนายและเต้ามิ่งนะครับ
เสีย
ขอบคุณครับ
ว่าบ่ออก
สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านครับผม
ค่ะ
มีโชคมีลาภครับ หกตัวพรุ่งนี้ขอให้ถูกทุกท่านนะครับผม
สาธุ ให้แม่สมถืกนำแน่
ครับผม ขอบคุณนะครับผม สุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกท่านนะครับผม
จ้า ครับผม เรามีกล้วยมาด้วยนะคะ แต่ว่าก็ได้แบ่งกันบ่หลายจ้า แม่นของมิ่งหมดนี่เลย อุ้ย ไปดู ไปดู นอนค่ะ นอน นอน หลับแล้ว
ปากเซเวอยู่
นอนอ้าปากเซเว น้ำลายไหลยืดยืดเลย มาซูมให้ดู เพิ่นเล่นเมื่อยติเนาะ มีฮอดอุปกรณ์การเล่นเพิ่น นอน นอนคาหลับคาห่วงรถเลย เออ ปวด วันนี้บรรยากาศดีนะคะ แดดบ่ออก เพิ่นละม่วน เพิ่นเลยนอน นอนตรงไหนก็ได้ว่าซั่น บ่มีแดด หูอยู่อยู่ จักอิหยังเนาะ อี เป็นลั่น เป็นลั่นอยู่ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านน้องดาวกันเลยนะคะ มาแล้ว มาแล้ว บ้านหลังซ้ายสุด สุดท้าย โอ้ย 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 ขอแล้ว ขอแล้ว อ่ะ กล้วย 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 อ่ะ ขอ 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 อ่ะ ขอดีๆ กัน ขอดีๆ ขอ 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 เออ ขอ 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 สวัสดีครับ ครับ หล่อๆ หน่อย เออ ท้องไข่อ่องป่องแล้ว เอ้า เบิ่งขี้โผ พี่เฟิร์นพี่ฟางเลี้ยงดีโพดละวะนี่ พ่อแม่บ่อยู่ เอาโยนแต่หญ้าให้น้อง อี พูดอะ โยนให้อีกก็กินได้อีกละครับ อ้วนว่า ตอนนี้เอาหญ้ามาส่งน้องอ้วนนะคะ ที่มองเห็นกองอยู่ตรงนู้นนะคะ ของพี่ฟ้านะคะ ไปบ้านพี่ฟ้าบ่ได้ค่ะ ต้องขออภัยแม่ๆ FC ด้วยค่ะ ให้พี่ฟ้า แม่พี่ฟ้ามาเอาเองค่ะ องครักษ์เพิ่นนอนขวางหน้าบ้านไว้เลย หมู่ดากับลักกี้ไปนำแหมค่ะ ก็เลยไปบ่ได้ ฮ้อ เฮ็ดหยังจังซั่น โอ้ยอยู่ โอ้ยอยู่ ไล่หยัง หึ ไล่หยัง แซ่บบ่ครับ เด้ย กินคือสิหวานจ่วยจ่วยแล้วเนาะ พูดอะ อึ๊บ โอ้โห อร่อยมากครับ อ้วนว่ะ ให้มาดูหญ้าของอ้วนนะคะ เต็มรถเลยนะคะ แล้วก็มีกล้วยด้วยนะคะ กล้วยอยู่ด้านล่างนะคะ กล้วยเข่งหนึ่งเลยนะคะ กล้วยของอ้วน เราเอาวางไว้ข้างล่างนะคะ แล้วก็เอาหญ้าวาง เพราะว่าถ้าวางข้างบนเดี๋ยวกลัวว่ามันสิตกค่ะ บ่มีคนจับมาให้ เพราะว่าพ่อเสมก็ไปปลูกหญ้านะคะ วันนี้ให้น้องมาจากบ้านนะคะ มาปลูกช่วยนะคะ ไปปลูกหญ้า แม่สมกะเป็นเคอรี่ส่งหญ้าให้น้องๆ ช้างค่ะ เป็นเคอรี่ พ่อเสมไปปลูกหญ้านะคะ ก็อย่าลืมนะคะ หนึ่งแชร์หนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจนะคะ ก็ฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กดซับสไครบ์ เพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปวิดีโอนะคะ สำหรับคลิปนี้บ๊ายบายจ้า เจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ